ตอนนี้แอนย่ากำลังจัดเต็มพริกเกลือไหนดูซิลูก พริกเกลือครึ่งถ้วย <laughs> ทำมาทำมาเกินขนาด โอ้ยนี่นี่นี่ แค่นี้เราก็หายง่วง แค่นี้ก็หายง่วงแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้ามันสีเหลืองหน่อยมันก็จะออกหวานเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะกินกับพริกเกลือไม่อร่อยแต่ แต่ถ้าขนาดนี้เปรี้ยวกำลังดีนี่ อืม
อร่อย
อืม
อร่อย
อืม ถ้าเป็นผลไม้กับพริกเกลือ ผลไม้เปรี้ยวกับพริกเกลือก็คือมีแต่พี่อัญญาที่ชอบ ส่วนฟายาเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาไม่เขาไม่สนใจของแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะให้ดูเดี๋ยว อู้ฝั่งนี้ก็มี น้องเห็นไหมมันอยู่สูงมากเลยนะเนี่ย ต้นเอ่อรู้สึกว่าจะตัดฝาเขาจะตัดไปแล้วประมาณหลายปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสูงขึ้นอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็ปีนี้ดกมาก
Mor, se.
ปีที่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะ มันก็คือจะดกปีเว้นปีนี่แหละ เดี๋ยวมันจะให้ดูโอ้ย นี่นี่นี่ ลูกมันเยอะมาก ถ้าสุกก็หวาน ถ้าออกหำหามันก็จะมีทั้งเปรี้ยวเปรี้ยวหวานผสมกันนะ นี่คืออมเปรี้ยวอมหวาน ก็ก็จะกินกับพริกเกลืออร่อยนะคะ ดูพี่น้อง
Mor, se, jeg har fundet en lille.
เออ ที่นี่เขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ มีระเบลล่าใช่ไหมลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เยอะมากจะเอาไปทำแยม ก็ได้นะ <laughs> ดูลูก ดูแอนย่า
Hvad?
ปาด แล้วฝั่งนั้นมันก็เยอะมากเลยนู่นน่ะ
Jeg har set det.
ถ้ามันร่วงเราก็จะ เสียดายมากเลยนะเราก็จะคอยเก็บ กินแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละค่ะ ก็คือเดี๋ยวมันก็ร่วงหล่น เราก็จะกินเท่าที่เราเท่าที่เรากินได้นะพี่ น้อง
Mor, mor, jeg kan røre grenen.
ไหนไหน
Kom.
โอ้
Skal jeg ryste?
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาลองดูสิซันซันเลยลูกซันเลย
Ryst.
โอ้มันร่วงอยู่แป๊บหนึ่งพอแล้วพอแล้ว
Wow.
มันร่วงอยู่นี่มันก็จะประมาณนี้ที่มันร่วงใช่ไหม มันก็จะเริ่มสุก
Det
อ่ะ
Jeg også.
ฟ้าเขาเพิ่งตัดหญ้าไม่เป็นไร
Den her skal man ikke spise med pizza.
อันนี้อันนี้คือมันสุกแล้วนี่สีเหลืองแบบนี้ให้ดูสิลูก สีเหลืองเป็นเป็นยังไงอุ้ยหนอนไหมไม่มีหนอนเลยนะ
Nej, der er ikke nogen.
บางต้นก็จะมีหนอนแต่ต้นนี้ไม่ค่อยมีหนอนนะลูกเนาะกินได้แบบว่า สบายสบายเลยไม่ต้องกังวลเลย แต่ก็คือต้องดูบ้างนะเผื่อบางลูกมันมีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีเหลืองแบบที่อัญญากินเมื่อกี้ หวาน หวานคัก ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยนั่นน่ะ อ่ะเอาไหม
Mm. Ikke jo.
จิ้มนิดเดียว อืม โอ้ เดี๋ยวเราจะพาไปอีก พาไปดี พาไปดูต้นหน้าบ้านพี่เอ็นย่าพาพี่น้องไปดูต้นหน้าบ้านสิเต็นแอนปลอมอ่ะใช่ไหม ไปดูดิ มีอะไรตรงไหน เดี๋ยวตามมันย่าไปดูนะพี่น้อง เพราะว่าต้นนั้นก็มันเป็นต้นที่ใหญ่อยู่แล้วนะต้น ต้นลูกพลัมหน้าบ้าน เออแต่มันจะหวานกว่าต้นนี้เยอะ แล้วก็ลูกใหญ่กว่ากันขนาดนึงนี่บ้านเราช่วงนี้ผลไม้เยอะมากนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกฟีเนอร์นะ
แม่
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ดูฟีเนอร์ก่อน ฟีเนอร์ยังไม่สุกนะคะ หรือว่าลูกมะเดื่อนี่นะคะ สุกใช้เวลาสุกก็น่าจะเป็นเดือนสิงหานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเริ่มทยอยสุก
โอ้
ไหน
ดูสิ
ดูไหนอะตรงไหนอะ
เออ ตรงนี้
ตรงนี้ตามไปขวานอะป๊าด อันนี้ก็คือเราเอาไม่ได้หรอก แต่ถ้าสุกตรงนี้ต้นนี้ก็จะเป็นสีแดงหน่อยนะอายาซัน ซันไหนบ้า
อืม
นี่ ถ้าสุกตรงนี้ต้นนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะหวานมาก หวานสดชื่นเลย แรงๆไหนมาชิมดิ เอาชิมดู
ว้าว
นี่เอาให้ยาชิม ชิมดู มันเป็นยังไง ข้างในเป็นไง
อืม
นี่ก็ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนเหมือนกัน
หวานมาก
หวานมากมันก็ชอบกินต้นนี้อยู่นะพี่น้อง เวลาแบบว่าหิวน้ำ <laughs> หรือว่าอะไรกินอันนี้คือดับกระหายได้เลยนะ เพราะว่าเขาจะแบบหวานฉ่ำมาก กล้องมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ต้นนี้ก็คือต้นที่อยู่หน้าบ้านแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมนจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งเอ็นย่าพี่เอ็นย่าเราพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่แบบว่าอร่อยมาก ต้นนั้นอร่อยสุด
โอเค
ดอกไม้สีเหลืองนี่สวยมากกำลังบานเลย เดี๋ยวมนจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มันจะมีมันจะมันจะเป็นผลน้อยมาก บางปีแทบจะไม่มีนะคะ ปีสองสามปีก่อนมันเป็นผลมนเพิ่งได้ชิม รู้สึกว่าอร่อยมาก เป็นลูกพลัมที่อร่อยมาก ไม่ต้องกินกับพริกเกลือเลยพี่น้อง นานๆเขาก็จะเป็นนี่นี่นี่ต้นนี้ มนจะบอกว่าเป็นต้นที่อร่อยมากที่สุด ปีนี้ดีใจมากที่เขาให้ให้ลูกเยอะมากเลยอันย่าเห็นไหม
ไม่สุก
ยังไม่สุกนะ ยังไม่สุกนะ แต่ถ้าสุกก็คือจะไม่ไม่ออกสีแดงเท่าไหร่ก็คือจะเป็นแบบสีเหลืองหน่อยๆ แล้วเขาก็จะเป็นนิ่มๆ แล้วเนื้อเขาจะแน่นเหนียว แล้วมันก็คืออร่อยมาก ไม่ต้องกินกับพริกเกลือเลยต้นนี้มันบอกเปรี้ยวหวานนี่คือ perfect มากเลยใช่ไหมเนี่ย ต้นนี้เราเก็บไว้ แล้วค่อยชิมทีละลูกสองลูก อันนี้เราคือต้นนี้เรากินแบบประหยัดเพราะว่ามันอร่อย <laughs> ปะกลับไปดูกลับไปกินต้นสีเหลืองนั่นไหมเอาเอากลับไปตรงไหน อันไหนที่อัญญาชอบต้นนี้ต้นใหญ่ หรือว่าต้นต้นสีเหลืองนั่น จะไปกิน
สีเหลือง
สีเหลืองเพราะว่ามันมีความเปรี้ยว มันมีความเปรี้ยวอยู่ โอ้ยวันนี้มันจะบอกว่าทั้งฝนตกแดดออกผสมกันไปอากาศช่วงนี้จากเอี้ยงกับบ่หูพี่น้อง เมื่อวานฝนตกทั้งวัน วันนี้ฝนตกช่วง ตอนกลางวันตกตกหยุดหยุด ช่วงบ่ายนี่เกือบห้าโมงแล้วเพิ่งได้มีโอกาสออกมาชมสวนนี่แหละ อ่ะ จัดเต็ม เดี๋ยววันนี้มนจะมาเก็บดอกกระหล่ำนะคะ เพราะว่าฟ้าเขาบอกว่ามีดอกกระหล่ำออกดอกวันนี้เราจะเอาดอกกระหล่ำไปทำเมนูซุปดอกกระหล่ำนะคะ ส่วนผักที่เห็นนี่ก็คือผักที่ <laughs> ฟ้าแกปลูก อันนี้น่าจะเป็นกระหล่ำดาวนะคะสามแถวแรก กระหล่ำดาวสามแถวแรก ส่วนสีม่วงๆนี่ก็จะเป็น อ่าอะไรนะกระหล่ำปีสีแดงนะคะ มันก็จะเป็นหัวประมาณนี้นะคะ สีเขาก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะ แต่ แต่บ้านนี้เขาจะเรียกว่า <laughs> กระหล่ำปีแดงจะเอาไปทำสลัดแล้วก็เอาไปดองนะคะ นี่ ก็มีหลายหัวอยู่เหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้ปลูกกระหล่ำแดง ส่วนกระหล่ำปีก็ปลูกเหมือนกันนะคะ พี่น้องนี่กระหล่ำปีหัวใหญ่อยู่นะ แต่ยังแบบว่ายังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ต้องรอให้เขาแน่นกว่านี้ก่อน นี่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะคะ นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ฝนตกดี ปีนี้ฝนค่อนข้างที่จะดีนะคะ อู้ เดี๋ยวมันจะให้ดูหัวนี้ทำไมมันใหญ่อย่างนี้กระหล่ำปีป๊าดใหญ่จริงๆพี่น้อง เดี๋ยวถ้าได้เวลาเก็บแล้วก็จะมาทำถ่ายคลิปให้ดูว่าเราจะเอาไปทำเมนูอะไรนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้สิ่งที่มนจะอยากจะอยากได้ก็คือดอกกระหล่ำเดี๋ยวไปตามหาดอกกระหล่ำก่อนนะพี่น้อง อ่าเสียงเสียงในคลิปจะดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฝาเขาตัดวัชพืช ฝนตกวัชพืชก็โตไวเหมือนกันเหมือนกับผักเลยนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ดอกกระหล่ำนะนี่ อันนี้หัวมันยังเพิ่งจะออกเล็กๆ แต่มันจะมีหัวใหญ่อยู่นี่ นี่หัวเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่หัวหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นขนาดใหญ่แล้วมันก็จะอ่อนๆนะนี่มันยังเหมือนยังไม่ค่อยโตเต็มที่เดี๋ยวมันจะเอาดอกที่มันแบบว่า เอ่อโตกว่านี้หน่อยนี่ เอาดอกนี้ดีกว่า เห็นไหม เอาดอกนี้ดีกว่า แล้วก็จะมีอีกดอกหนึ่ง ดอกที่สาม ส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่ค่อย ยังไม่เป็น เพิ่งจะเริ่มออกดอกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเค ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าช่วงนี้มนไม่ได้ถ่ายคลิปบ่อยๆ แล้วก็ขาตั้งกล้องก็เสียด้วยก็เลย ตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ ในการถ่ายคลิป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัดข้างในนี่ แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง โอเคตัดแล้วเรียบร้อย นี่ ได้มาแล้วค่ะ ดอกกะหล่ำนะคะ สวยๆ เข้าครัวกันเลยค่ะ หัวนี้เราก็ตัดไปด้วยนะคะ วันนี้เราตัดสองหัวนะคะ เห็นไหม สวย